สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะ ตอนนี้นะคะซีรีส์จีนเรื่องสุดท้ายคือเธอนะคะซีรีส์แนวเชื่อมความสัมพันธ์ในครอบครัวสไตล์จีนนะคะก็เหลือเพียงแค่ 6 ตอนเท่านั้นก็จะจบบริบูรณ์แล้วนะคะ ตอนนี้เส้นเรื่องก็มาดูแล้วดีค่ะ เพราะว่าพระเอกของพวกเราก็มีความจริงใจกับนางเอกแล้วก็ฉากหวานๆก็มากยิ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้เรตติ้งนะคะของ International ก็ขึ้นมาเป็น 7.9 แล้วค่ะ เหลืออีกแค่จุดหนึ่งเท่านั้นนะคะ ก็จะขึ้นถึง 8 แล้วก็อวยพรนะคะ ขอให้ถึงจุดนั้นค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ตอนนี้ก็นางเอกกับคุณแม่นี่ก็พูดกันแล้ว คือปรับความเข้าใจกันนะคะ แล้วสิ่งที่เป็นปัญหาใหญ่ที่สุดของทั้งคู่ก็คือว่า ไม่รู้ว่าการสื่อสารแบบไหนเป็นวิธีที่ถูกต้องที่จะสื่อสารออกมาระหว่างซึ่งกันและกันนะคะ ก็เป็นฉากที่มีความซาบซึ้งมากๆเลยนะคะสำหรับท่านใดที่รู้สึกว่ารำคาญคุณแม่แล้วก็ไม่อยากจะดูในส่วนของละครต่อนะคะ มาฟังแอดวานก่อนก็ได้นะคะ คือคนเราในสังคมเนี่ยในโลกนี้มันจะต้องมี <laughs> เด่นๆอยู่แบบนี้บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นภูมิคุ้มกันละกัน ถ้าพวกเราดูแล้วเราสามารถจะแบบทนได้ ไม่แน่หรอกใครจะรู้เราอาจจะไปเจอใครสักคนหนึ่งในอนาคตอาจจะเป็นแบบถ้าเรามีลูกชายลูกสาวเนาะต่อไปครอบครัวที่จะมาแต่งงานกับลูกชายลูกสาวเราอาจจะมีบางคนที่มีลักษณะนิสัยเหมือนคุณแม่ก็ได้ บางคนที่อาจจะเหมือนญาติๆจากต่างจังหวัดของคุณแม่แบบนี้ก็ได้นะคะ ก็ถือซะว่าเป็นการฝึกความอดทนเอาไว้ก่อนนะคะ <laughs> เอาละค่ะ ตอนนี้เหลือแค่ 9 ตอนเท่านั้น เดี๋ยวมาสรุปกันดีกว่านะคะ ว่าตอนจบของตัวละครสำคัญทั้ง 5 ในเรื่องนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างค่ะสำหรับเรื่องนี้นำแสดงโดยคุณอาชูข่ายนะคะ แล้วก็คุณหยางจือนั่นเอง ก็เรื่องราวก็มุ่งเน้นนะคะ ไปที่เส้นทางการแต่งงานแหละของนางเอกนะคะ เพราะว่าเริ่มต้นมาก็อายุ 29 ค่ะ แล้วคุณแม่ก็มีความกังวลมากๆเลยนะคะก็เริ่มมาจากเรื่องของเส้นทางความรักครอบครัว แล้วก็เรื่องของการงานค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในจุดแรกก็ผ่านไปแล้วก็คือแฟนหนุ่มที่คบกันมาหลายๆปีนะคะ 3 ปีแต่ก็ไม่สามารถที่จะแต่งงานกันได้เนื่องจากสถานะทางสังคมที่แตกต่างกันอย่างมาก แล้วก็คือทางฝ่ายที่ฐานะดีกว่าก็ไม่สามารถจะยอมรับนะคะฐานะที่แย่กว่าอย่างครอบครัวตระกูลไม้ได้ก็ทำให้เรื่องนั้นความรักก็ต้องจบไปนะคะ เรื่องราวของศักดิ์ศรีของครอบครัวนะคะ เป็นเรื่องราวสำคัญของนางเอกของพวกเราด้วยเช่นเดียวกันค่ะ มาที่ตอนจบนะคะของไม้เฉิงหวนนางเอกของพวกเราก่อนนะคะ ก็หลังจากที่ประสบกับความเข้าใจผิด แล้วก็ความที่ไม่รู้ว่าจะสื่อสารกับแม่อย่างไรดีให้แม่เข้าใจ แล้วก็ให้แม่ยอมรับนะคะ ให้พื้นที่กับลูกสาวคนนี้บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นก็เกิดความขัดแย้งขึ้นมา ส่วนคุณแม่นี่ก็คือ ลำบากมาทั้งชีวิตแล้วแล้วก็ปล่อยวางไม่ได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องเหมือนในตอนที่ลูกยังเด็กนะคะ เข้าไปแทรกแซงทุกอย่างค่ะ ณจุดนี้นะคะก็ต้องหาความสมดุลนั่นเองค่ะ และในที่สุดแล้วนะคะ คุณแม่กับลูกสาวก็คืนดีกันได้นะคะ ไม่เพียงแค่ไม่เฉิงหวนนะคะ จะได้รับความเข้าใจและการสนับสนุนจากครอบครัวเท่านั้นนะคะ เธอค่ะยังประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่งในอาชีพของเธออีกด้วยนะคะ ผ่านจากความพยายามของเธอเองค่ะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในการฟื้นฟูนะคะ โรงแรมซิงอันลี่ขึ้นมา เป็นแนวทางที่มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็สามารถจะทำให้วัตถุประสงค์ของคุณย่าความปรารถนาของคุณย่านั้นประสบความสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วชีวิตของนางเอกของพวกเรามีความสุขมากๆแน่นอนค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการแต่งงานกับเย่าจือมิง แล้วก็เขียนเรื่องราวดีๆด้วยกันในชีวิตนะคะ นี่ก็เป็นตอนจบของนางเอกของพวกเราค่ะ มาถึงพระเอกบ้างนะคะ พระเอกนี่เริ่มจากเทาๆมาก่อนแล้วก็ค่อยๆใสๆนะคะ เย่าจือหมิงค่ะจากคนที่ใช้ชีวิตนะคะ แบบแมวจรจัดมาก่อน เป็นคนเร่ร่อน เพราะว่าครอบครัวแตกนะคะ ดูแล้วอารมณ์ในช่วงของแรกๆก็มีความไม่แยแสต่อคนอื่นนะคะ มีความโหดร้ายในการทำธุรกิจไม่ค่อยมีกลิ่นอายของความเป็นมนุษย์ค่ะ แต่หลังจากที่ได้ใกล้ชิดกับคุณย่า แล้วก็ได้ใกล้ชิดกับพลังบวก อย่างไม่เฉิงหวนนางเอกของพวกเรานะคะ ก็ทำให้ได้รับกระแสความอบอุ่นอย่างที่เขาไม่เคยจะมีมาก่อนในครอบครัวเลยนะคะ แล้วก็ชอบที่จะมีคนมาอยู่ในบ้านด้วย โดยเฉพาะแบบคุณพ่อคุณแม่นะคะ ของนางเอกอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งนางเอกของพวกเรานั้นก็เป็นเหมือนยาค่ะ ช่วยรักษาความเย็นชาภายในหัวใจของเหยาจือหมิง ทำให้เขาเป็นคนมีมนุษยธรรมมากขึ้น สุดท้ายค่ะ เขาไม่เพียงแต่ได้รับความรักที่แท้จริงเท่านั้นนะคะ ทั้งจากผู้หญิงที่ตัวเองรักอย่างไม่เฉิงหวน แล้วก็ทั้งจากคุณพ่อคุณแม่ของว่าที่ภรรยาด้วยนะคะ ยังได้รับการยินยอมค่ะจากครอบครัวตระกูลไม้ด้วยนะคะ เราสังเกตได้เลยว่าคุณแม่ไม่ได้คิดหวังมาก่อนเลยว่าเหยาจือหมิงนั้นนะคะ จะมาเป็นลูกเขยนะคะ ยังพยายามหาผู้หญิงให้กับเหยาจือหมิงด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วตอนจบของเหยาจือหมิงก็มีความสุขมากๆค่ะ ก็แต่งงานกับนางเอกของพวกเรานะคะดีใจจังเลยค่ะ มาที่เหมาเหมาบ้างค่ะเหมาเหมานะคะ ในฐานะเพื่อนที่ดีที่สุดของไม้เฉิงหวนค่ะ เหมาเหมากลายเป็นผู้หญิงที่มุ่งเน้นอาชีพนะคะ หลังจากที่ผ่านการหย่าร้างแล้วก็มีลูกติดมาด้วย1คน แล้วตอนนี้นะคะ ก็พยายามที่จะเอาลูกนะคะ ให้กลับมาอยู่ในความดูแลของตน เพราะว่าในตอนหย่านะคะ ในตอนหย่ามีการตกลงกันไว้กับสามีเก่าว่าโอเค จะให้ลูกอยู่กับฝ่ายสามี แต่ว่าพอมาถึงณจุดหนึ่งนะคะ ฝ่ายสามีนั้นก็กีดกันค่ะ ไม่ให้เหมาเหมานั้นได้พบเจอกับลูกนะคะ แล้วก็สร้างความเข้าใจผิดให้ลูกด้วยประมาณว่าแม่ไปมีผู้ชายใหม่แล้วไม่รักอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะคะทำให้เหมาเหมาก็ผิดหวังมาก แล้วก็เลยคิดเรื่องนี้ขึ้นมาค่ะ คือจะเอา สิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกชายกลับคืนมานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ตอนจบของผู้หญิงที่ดีๆ อย่างเหมาเหมานะคะ ก็ต้องได้รับสิทธิ์ในการดูแลลูกชายนะคะสำเร็จค่ะเพื่อนๆค่ะ โดยที่ทนายความก็คือแฟนหนุ่มนั่นเองนะคะ <laughs> คือเฉิงเจานั่นเองค่ะ แล้วก็ประสบนะคะความสำเร็จในอาชีพการงานของเหมาเหมาอีกด้วยค่ะ สิ่งที่น่ายินดียิ่งกว่านั้นก็คือว่าได้แต่งงานนะคะกับไม้เฉิงเจาด้วยเข้าสู่ชีวิตใหม่จับมือกันไปค่ะ ร่วมกันสร้างบ้านอันอบอุ่นให้กับลูกชายของพวกเขานะคะ เพราะว่าไม้เฉิงเจาก็รักลูกชายของเหมาเหมาเหมือนกับลูกตัวเองเช่นเดียวกันนะคะ จบดีมากๆเลยค่ะ ต่อมามาที่ตัวละครไม้เฉิงเจานะคะ ก็ต้องจบดีแน่นอน เพราะว่าเหมาเหมาจบดีใช่ไหมคะ <laughs> คือตัวละครไม้เฉิงเจาเนี่ยเขามีปมก็คือถูกครอบครัวละเลยมาเป็นเวลานานนะคะ แต่ก่อนนี้ด้วยความที่ใช้ชีวิตพ่อแม่ค่ะอยู่ในเซี่ยงไฮ้ต้องทำงานเนาะมีลูกสองคนก็เลี้ยงไม่ทันค่ะ เพราะฉะนั้นแม่ก็ได้ทุ่มความสนใจไปที่พี่สาวคนโตก็คือไม้เฉิงหวน เลยต้องเอาเฉิงเจานะคะ ไปให้กับญาติที่อยู่บ้านนอกเลี้ยงนะคะ ซึ่งณจุดนั้นก็โดนแกล้งโดนรังแกบ้างค่ะทำให้ความอบอุ่นมันหายไป แล้วก็มีความคิดน้อยใจคุณพ่อคุณแม่อยู่นะคะ พอหลังจากนั้นพอได้กลับมาอยู่เซี่ยงไฮ้นะคะ แล้วก็มาได้ใกล้ชิดกับเหมาเหมาอะไรแบบนี้ก็มีความรู้สึกว่าได้รับความอบอุ่นที่หายไปนานเลยอะจากผู้หญิงคนนี้นะคะทำให้ประทับใจ เหมาเหมาซึ่งเป็นเพื่อนของพี่สาวมาเรื่อยๆค่ะ แม้ว่าทั้งคู่นั้นจะมีช่องว่างระหว่างวัยนะคะ แต่ว่าทั้งคู่ก็มีความสัมพันธ์ที่เข้าใจกันดี แล้วก็พี่สาวนะคะ อย่างไม้เฉิงหวนก็ให้ความสนับสนุนเป็นอย่างดีค่ะ ถึงแม้ว่าจะต้องฝ่าอีกด่านหนึ่งก็คือด่านคุณแม่นะคะ แต่ว่าก็ต้องพูดจากันให้เข้าใจนะคะ ว่าการที่จะมีสะใภ้ที่เคยหย่าร้างมาก่อน แล้วก็มีลูกติดด้วยอ่ะก็เข้าใจคุณแม่นะคะ ว่าห่วงลูกชาย แต่ว่าอย่างไรก็ตามมันก็ต้องลงเอยกันได้ เพราะว่าลูกรักนะคะ <laughs> ลูกรักนั่นเองค่ะ ก็คนเป็นพ่อเป็นแม่นะคะ ควรจะสนับสนุนสิ่งที่แบบลูกรัก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งได้สะใภ้ที่แน่นอนว่ารักครอบครัวอยู่แล้ว เพราะเหมาเหมานี่ก็นับถือนะคะ คุณพ่อคุณแม่ตระกูลไม้เป็นถึงคุณพ่อคุณแม่บุญธรรมกันเลยทีเดียวค่ะ ก็เรียกได้ว่านะคะณจุดนี้สารภาพรักครั้งแรกโอเคไม่สำเร็จแต่ว่าครั้งที่2สำเร็จแล้วนะคะ ก็ช่วยกันสร้างครอบครัวใหม่นะคะ ยินดีด้วยกับไม้เฉิงเจ้าค่ะ จบดีนะคะ ไปแล้วถึง4คนทีนี้มีอีกคนหนึ่งซึ่งหลายท่านอาจจะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอนะคะ นั่นก็คือประธานค่ะ รองประธานจางเผยเซิงนั่นเองนะคะ มีลูกอยู่คนหนึ่งด้วยเห็นไหมแต่ว่าไม่ได้ดูแลสนใจลูกสักเท่าไหร่มัวแต่ทำงานอยู่นะคะทำให้ลูกก็มีปัญหา แต่ว่าลูกก็มีความคิดที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็เป็นน้องสาวของเย่าจือหมิงนั่นแหละค่ะ แต่ว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดนะคะ แต่ว่าให้ความนับถือกัน อีกอย่างหนึ่งตอนแรกอยากเป็นแฟน แต่ว่าเย่าจือหมิงไม่รับ <laughs> ก็เลยเป็นน้องก็ได้นะคะจางเผยเซิงนะคะในฐานะที่ยังรักษาการตำแหน่งประธานของเยดากรุ๊ปนะคะจางเผยซางเนี่ยก็เคยพยายามที่จะเข้าซื้อโรงแรมชิงอันลี่เนี่ยแหละค่ะแต่ว่าใช้วิธีการที่ผิดนะคะไม่ว่าจะเป็นการใส่ร้ายไม่ว่าจะเป็นวิธีการเนี่ยผิดกฎหมายเรียกง่ายๆอย่างไรก็ตามนะคะในที่สุดแล้วไอ้แผนการสมรู้ร่วมคิดนะคะถูกเปิดเผยขึ้นมาค่ะไม่เพียงแต่ว่านะคะจะได้ไม่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นประธานอย่างที่เธอต้องการแล้วเนี่ยยังถูกทางกลุ่มของเยด้านะคะกลุ่มของโรงแรมเนี่ยลดตำแหน่งลงอีกด้วยค่ะก็สิ้นสุดนะคะของการเรียกได้ว่าลงโทษได้อย่างสาสมเพราะว่าจุดประสงค์ของจางเผยเซิงคือต้องการจะขึ้นเป็นประธานของกลุ่มให้ได้นั่นเองนะคะแต่ณจุดนี้ก็คือสำหรับคนที่มีพฤติกรรมที่ไม่ดีอะค่ะยังไงยังไงก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จนะคะในท้ายที่สุดแล้วนะคะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของตัวละครสำคัญสำคัญที่ยังคงมีบทบาทอยู่นะคะในเรื่องของสุดท้ายคือเธอค่ะชะตากรรมของตัวละครนะคะทั้ง5ตัวละครเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการปรับพฤตินะคะแล้วก็การปรับตัวการพัฒนาตนเองนะคะของแต่ละตัวละครทั้งเรื่องมาเนี่ยเราได้อะไรเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะคะก็เฉิงหวนกับเย่าจือหมิงก็เป็นเรื่องราวที่อบอุ่นซาบซึ้งเช่นเดียวกันกับเหมาเหมานะคะกับไม้เฉิงเจ้าที่สร้างครอบครัวอย่างมีความสุขค่ะแล้วก็ความล้มเหลวของจางเป่ยเซิงก็เป็นอะไรที่คนดูนะคะก็สมน้ำหน้านั่นเองนะคะนี่ก็ทำให้คนดูมีความสุขแน่นอนค่ะเรื่องนี้จบ happy ending มากๆเลยนะคะเหลือเพียงแค่9ตอนเท่านั้นถ้ามีเวลาอย่าลืมติดตามชมกันนะคะหวานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ